พี่นามิทำยังไงถึงจะใส่แบบว่าลิงก์หนึ่งอัน แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บมันขึ้นมาเพื่อช่องทางติดต่อในหลาย ๆ ช่องทางนะฮะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ ฟรี <laughs> ฟรีนะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่นามิบีสตรีมเมอร์กากอย่างมีเกียรตินะฮะวันนี้นะฮะเนื่องจากว่ามีน้องหลาย ๆ คนถามเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นใน inbox หรือว่า TikTok ก็ตามแต่นะ ถามขึ้นมาว่าพี่นามิทำยังไงถึงจะใส่แบบว่าลิงก์หนึ่งอัน แล้วพอกดเข้าไปปุ๊บมันขึ้นมาเพื่อช่องทางติดต่อในหลาย ๆ ช่องทางนะฮะเนื่องจากว่านะในส่วนของแอปพลิเคชันต่าง ๆ ของน้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Instagram หรือว่าในส่วนของTikTok เองนะฮะหรือ Twitter อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะจำกัดนะ นะคะเขาจะจำกัดในส่วนของตัวอักษรในการที่คุณจะพิมพ์ในหน้าโปรไฟล์นะ bio ของคุณนะฮะว่าแบบว่าคุณพิมพ์ได้กี่ตัวอักษรเท่านั้น ซึ่งเวลาที่เราเนี่ยจะเอาลิงก์นะคะช่องทางต่างๆของเราไปให้เขาติดตามเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพิมพ์ไม่หมดนะฮะเราก็สามารถใส่ได้เพียงแค่ลิงก์เดียวอะไรอย่างนี้นะคะหรืออย่างเช่น Instagram เนี่ย Instagram เนี่ยเวลาที่เรากดตั้งค่าโปรไฟล์เนี่ยเขาก็จะมีให้เราใส่ลิงก์แล้วเราใส่ได้เพียงเท่าไหร่คะลิงก์เดียวเท่านั้นนะฮะจะทำอย่างไรได้บ้าง วันนี้พี่นามิก็มาบอกวิธีการแล้วนะคะซึ่งตรงนี้บอกไว้เลยว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะจ๊ะฟรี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  <laughs> ฟรีนะชอบของฟรีค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยจ้า โอเค มาที่หน้านี้นะคะอันดับแรกนะฮะก็นามิเห็นในส่วนของสตรีมเมอร์นะฮะต่างประเทศเขาใช้กันก็คือจะใช้ในส่วนของตัวที่ใช้คำว่า Linktree นะฮะคุณกดเข้าไปนะฮะ search ได้เลยนะฮะ Linktree นะตามนี้เลยนะฮะ linktr.ee Linktree นะฮะเมื่อเข้ามาแบบนี้คุณจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ เมื่อเจอหน้าตาแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดใครนะฮะมี Instagram คุณก็สามารถแบบว่า log in with Instagram ได้เลยนะฮะหรือว่า จะเป็นข้างล่างเห็นไหม don't have any account ยังไม่มีนะ ยังไม่มี account ใช่ไหมใช่ ยังไม่มีกดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะเขาก็จะให้เราใส่นะคะในส่วนของอีเมลนะฮะชื่อนะฮะ password แล้วก็ password อีกรอบหนึ่งนะฮะตามนี้เลยนะ เดี๋ยวพี่นามิไปใส่ก่อนนะฮะนะฮะเมื่อกรอกเสร็จปุ๊บนะคะปุ่มเนี้ยมันจะขึ้นเป็นสีม่วงค่ะคุณขาและทั้งนี้ทั้งนั้นนามิบอกเอาไว้ก่อนนะ เวลาที่คุณกรอกเสร็จแล้วเนี่ยตัวที่เป็น username ของคุณ ตัวที่เป็น username ของคุณนะฮะจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดไป ยกเว้นเสียแต่ว่านะคะคุณจะลบอีเมลนี้ลบ Account นี้แล้วสร้างมันขึ้นมาใหม่นะฮะก็นะเช็คให้ดีก่อนว่าจะเลือกชื่อไหนโอเคไหมนะฮะอ่ะเมื่อกดมาเสร็จแล้วนะคะก็จะขึ้นหน้าตาเป็นประมาณนี้เขาก็จะถามแบบว่า บอกเกี่ยวกับตัวเองหน่อย มันก็จะมีปุ่มให้กดเยอะแยะมากมายให้เราบอกเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหมนะฮะเราก็บอกเกี่ยวกับตัวเองว่าเราเป็นใครทำอะไรกดไปเลยค่ะ ถ้าเกิดใครน้องคนไหนไม่รู้ก็ search เอานะ ก็ถือว่าได้ภาษาอังกฤษได้คำศัพท์ใหม่ๆเนาะคำสั้นๆ น่าจะ search ใน Google ได้นะฮะก็เขาให้เลือกนะฮะได้3 category นะฮะอ่ะใส่ชื่อของเราก่อนนะฮะนามิใส่ชื่อนามิบีไปนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเลือก3 category นะฮะนามิเลือกเป็นในส่วนของ Gaming Esport ก่อนอันดับแรกนะฮะนะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Influencer อันดับที่ 2 ค่ะ และอันดับที่ 3 ที่นามิจะเลือกก็คือ Art and Entertainment ค่ะ เพราะว่าเราสายฮานะฮะ หลังจากนั้นค่ะเขาก็จะให้เราเลือกนะคะว่า I'm not a robot จะไม่ใช่หุ่นยนต์นะนะฮะ ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะฮะกดเข้าไปและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาว่าถ้าเกิดไม่ใช่หุ่นยนต์จริงๆนะฮะให้หาคำว่าแท็กซี่ค่ะ อันนี้แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่มีอีกไหมอันนั้นแท็กซี่ป่ะไกลๆแท็กซี่ป่ะมองไม่เห็นนะ ใช่ไหมนะไม่ใช่หรอก verify ไปนะฮะอ่ะโอเคนะคะเมื่อ verify เสร็จปุ๊บนะฮะ save detail เลยค่ะ กดปุ่มสีม่วงจ้ะ หลังจากนั้นนะฮะก็เข้าสู่ช่วงขายของของเขานิดนึงเขาก็จะถามเราแบบว่าเนี่ยนะมีแบบฟรีนะคะ ฟรีเนี่ยคุณจะได้สิทธิพิเศษอะไร แล้วก็ถ้าเกิดจ่ายเนี่ย6ดอลลาร์ต่อเดือนคุณจะได้สิทธิพิเศษอะไรนะคะ ด้วยความที่เราเป็นสายฟรีนะฮะฟรี <laughs> ฟรีนะ เราก็จะไม่ต้องอะไรมากมายนะกดฟรีเลยค่ะ continue with free ปุ่มเทาๆฮะกดเข้าไปค่ะเขาบอกว่าขอบคุณมากๆนะสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเย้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 หลังจากนั้นเนี่ยคุณจะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะเขาก็จะบอกว่า to publish your profile นะคะ please verify your account นะคะไอ้ปุ่มสีแดงเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันโชว์ไปในส่วนของให้ทุกคนอื่นเห็น คุณจะต้องไป verify ที่อีเมลก่อนนะคะอีเมลเขาจะส่งมาเนี่ยลิงก์ทีเขาถามว่าคุณสมัครแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่าใช่หรือไม่เราไป verify อีเมลกันก่อนเลยทีเดียวเชียวนะฮะนามิก็กด verify อีเมลผ่านทางมือถือนะฮะ verify อีเมลเรียบร้อยค่ะ refresh ช่องเลยค่ะ verify อีเมลเสร็จปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะมาเป็นหน้าแบบนี้แบบไม่มีแถบสีแดงแล้วใช่ไหมฮะ ขั้นต่อมาเขาก็จะให้เราในส่วนของการ add new link ไปนะฮะ เราก็กดเข้าไป add new link ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ชื่อช่องเลยค่ะ enter title นะคะ นั่นก็คือใส่ชื่อช่องของเรานะฮะ นามิก็จะใส่ช่องแรกของนามินะฮะ เป็นในส่วนของ YouTube เนาะ ก็ใส่คำว่า YouTube เลยนะฮะ วงเล็บให้น้องๆด้วย หลังจากนั้นก็ใส่ URL เลยค่ะที่เรา copy มา นะฮะปึ๊บเสร็จแล้วนะฮะ อันนี้ก็ได้แล้ว 1 อันเห็นไหมฮะ ได้แล้ว 1 อันต่อมา นามิอยากใส่อะไรอีก นามิอยากใส่ในส่วนของ Facebook Fanpage นะฮะกด add new link ค่ะ หลังจากนั้นใส่คำว่า Facebook ค่ะ เราก็เอาลิงก์แฟนเพจใส่เข้าไปเลยจ้ะ กด enter นะฮะ ยังไม่พอ ยังไม่พอ อยากใส่เลยคะ TikTok ค่ะ นะฮะ TikTok ได้มา 3 ลิงก์แล้วนะ หลังจากนั้นอะไรคะ นามิต้องมีหลักๆ Discord ค่ะ อันนี้ 5 อันสุดท้ายขาดไม่ได้ค่ะ Wallet นะฮะสำหรับใครที่อยาก donate นามินะจ๊ะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะในส่วนของ 5 อันนะคะที่นามิได้วางเอาไว้ แต่ถ้าว่าถ้าเกิดสำหรับใครนะคะที่เหมือนกับประมาณว่าพี่นามิเนี่ยนะคะทำมาเป็น 5 อันเรียบร้อยแล้วแต่อยากสลับขึ้นสลับลงนะฮะสลับขึ้นสลับลงต้องทำอย่างไรบ้างนะคะง่ายๆนะคะคุณเห็นจุด 3 จุดไหมฮะคุณกดที่จุด 3 จุดนั้นนะฮะแล้วก็เลื่อนลงมาเลยค่ะนี่นะฮะนี่นามิก็เลื่อนมาเลยค่ะ YouTube เนี่ย Wallet เป็นอันดับสุดท้าย หลังจากนั้นเป็นอะไรดีนะ เอา YouTube ไว้อันแรกละกันนะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คุณก็สามารถนำลิงก์ที่อยู่บนตรงโทรศัพท์เนี่ยเอาไปใช้แชร์ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใน bio ของ IG เอย Twitter เอย Twitch เอยหรือว่า TikTok Facebook หรือ Instagram นะคะได้หมดเลยนะ ก็เวลาที่คุณเอาลิงก์นี้พอคนกดเข้าไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาตามรูปในโทรศัพท์ที่เห็นเลยนะคะอย่างนั้นเองนะคะและก็นะมีคำถามต่อมาพี่นามิพี่นามิจะทำสีให้เหมือนพี่นามิได้อย่างไรบ้างนะคะหนูไม่ค่อยถูกโฉลก สีเขียวนะคะน้องอยากได้สีอื่นน้องจะทำได้ไหมนะคะทำได้นะคะก็กดเข้าไปที่นะคะที่วงกลม White Appearance นะฮะอ่ะกดเข้าไปค่ะ เมื่อกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะมันจะขึ้นมานะคะในส่วนของคุณสามารถเลือกนะฮะ ภาพของคุณก็ได้นะ คุณอย่าลืมเลือกภาพโปรไฟล์ของคุณนะฮะ pick image ก่อนนะฮะ เลือกโปรไฟล์ของคุณก่อนนามิก็จะเลือกโปรไฟล์ที่ทุกคนคุ้นชินนะฮะ เมื่อเราเปลี่ยนโปรไฟล์แล้วคุณเห็นไหมคะ หน้าจอมือถือก็จะเห็นไหมเปลี่ยนเป็นรูปโปรไฟล์ว่าผู้คนจะเห็นคุณแบบไหนนะฮะ หลังจากนั้น bio เนี่ยก็คือคุณจะใส่คำอธิบายก็ได้นะฮะ ก็นามิก็จะใส่ชื่อช่องไปละกันนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะคุณก็เลือกธีมนะฮะ ธีมเนี่ยก็คืออันไหนที่ไม่มีเครื่องหมายล็อกคุณใช้ได้ แต่ถ้าเกิดอันไหนที่มีเครื่องหมายล็อกนั่นหมายความว่าคุณจะต้องสมัครเป็นโปรก่อนนะฮะที่เป็น 6 เหรียญต่อเดือนเนี่ยคุณถึงจะได้มานะฮะ ซึ่งนามิก็สายฟรีเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ ก็เลือกเอาที่มันไม่มีเครื่องหมายล็อกละกันนะจ๊ะ นามิเลือกสีนี้แล้วกัน เพราะว่าคงคอนเซปต์สีของเรานะชมพูส้มนะฮะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะแค่นี้ก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ เราก็เพียงแค่นะฮะลองเข้าไปดูลิงก์ดูนะมิ save ลิงก์เอาไว้แล้วแล้วลองไปเปิดดูว่าเราจะเจออะไรไหม เจอเลยค่ะ กดเข้ามา เห็นไหมมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยทีเดียวเชียวนะฮะ คุณก็แค่เอาลิงก์นี้ไปวางตามที่ต่างๆ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อ่ะนะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะในส่วนของคลิปนี้และคลิปนี้เป็นประโยชน์นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะฮะแล้วก็ใครถ้ามีคำถามอะไรใดๆนะคะก็สามารถถามคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดนามิรู้นามิจะตอบถ้านามิไม่รู้นามิไม่ตอบนะโอเคไหมคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันกับนามิบีสตรีมเมอร์กากยังมีเกียรติคราวหน้าค่ะบ๊ายบาย